ต้มสุก เอาไปย่ำ เอาไปก้อย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วค่ะ
มาสองคนกับพี่น้อง
มื้อนี้พาลงทงพี่น้องค่ะ ลงทงลงทา
เก็บหอยเก็บ
มีแต่ปลาหญ้าเขียวชอุ่มไปเบิด มาหาบักหอยพี่น้อง หอยเชอรี่ เบิ่ง
น้ำแกงก็
ได้หลายหลาย อันมันทางน้ำไหลจ้ะนี่ ทางน้ำไหลแล้วบัดนี้บักหอยมันมาขอนอยู่นำหมู่นี่แหมพี่น้อง เนี่ย มันมากองอยู่นำใต้อัน
น้อยไง บ่อึด
นี่ บ่อยาก เด้อเบิ่ง
นั่งอยู่
ปลาตายก็มี
พี่น้องเอ๋ย
มันหังหน่วยบ่ใหญ่ นี่ หน่วยบ่ใหญ่
สิพ่อก้อยแล้วค่ะ
นี่จ้ะ เห็นบ่ มืดบ่
พ่อก้อยแล้วล่ะ
บ่ได้เอาไมค์ บ่ได้เอาอุปกรณ์อีหยังมาเด้อพี่น้อง ไล่แบบเรียวๆเลยนี่ นี่เห็นนะ
<laughs>
นี่
โอ้ย
สิเต็มกระคุแล้ว
สนใจมาเด้อค่ะ บ้านท่าศิลาเด้อ
นี่
กินก้อยบักหอย
บ่ใหญ่ก็เอา ซั่นเพิ่นว่ามันกัดเขาเพิ่น
บ่ใหญ่ก็เอามัน อู้ย หน่วยหนึ่งตายง่วง อู้ ตาย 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 ตาย
โอ้ ปลาเข็ง โอ้ มันตายบ่นี่ เจ๊ ปลาเข็ง เจ๊ ปลาเข็ง
มันตายยัง
บ่รู้ว่ะ ตายไปนี่
มันตายแล้ว คันป่านนั้นบ่ดิ้นนะ
<laughs> เฮ้ย ปลาเข็งตายแล้วพี่น้อง
โอ้ย
มันตายแล้ว
จังใด๋เจ้าไว้บักหอยบาดนี่พี่น้องเอ้ย มาหลายแท้บาดนี้
ปลาตายแล้ว
โอ้ย
มันอยู่ใต้หญ้าไหมพี่น้อง
มันอยู่ใต้หญ้าไหมเธอ เธอ มันอยู่ใต้หญ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หญ้าหลายแฮง
หญ้าบังมันไว้พุ่นน่ะ หลายขนาดเลยพุ่นน่ะ
สิหิ้วขึ้นเมียไหวบ่บัดนี้ ได้แล้วก็ได้
แล้ว ลากขึ้นเมียเอา
เพียงใดล่ะ บ่แม่นใกล้ๆพี่น้องคือ พากันมาว่าแม่นสิบ่ได้บักหอยเมีย อันก้อยเมียหยังพี่น้อง บัดมาพ้อหม่องนี้
บ้านนาอีหลี บ้านท่าศิลานี่ บ่อึดแนวอยากแนว
โอ้ หญ้าหกโพด เอาออกบ่ไหวหม่องนี้ บ่เอา บ่เอา หาหม่องใหม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ได้แปะเต็มกระคุแล้ว
เฮ้ย มันเต็มกระตาอยู่ เฮาก็
เบิ่งกระตาแล้วดูพี่น้องแล้ว <laughs> มันก็ใหญ่เหลือหายเนาะ เฮ็ดจังใดเอาวันนี้
เอาแต่ปานนั้นก็เอาถุงมานำเด้อ
พุ้นน่ะ
เอาถุงมาอีก
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
บ่ค่อยสิโลภมากปานใดค่ะ โอ้ย บักหอยเต็มปากก็ตายแล้วบัดนี้ แต่เสียดายแต่ปลานิลสะไคร้บ่มันมา
อีเจ้คนสวยข่อยบ่โลภมากดอก เอาฮอดกระตา เอาฮอดถุง <laughs> เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หนีโควิดพี่น้องค่ะ มาหาลงทงลงทาเก็บบักหอย
อันเดียวนี่เนื้อก็เป็นโรค อันหมูก็เป็นโรค กินบักหอยค่ะ หันมา
กินบักหอยกับปลา
กินแต่ไก่กับปลาแล้วก็เบื่อ ไปมาหาบักหอยเด้อค่ะ บาดนี้เด้อ
โอ้ มันอยู่ใต้นี่อีหลีว่ะเจ๊
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ยุคเศรษฐกิจพอเพียง
พี่น้องคะ บ้านข่อย
หาเอาค่ะ บ่ต้องไปซื้อ ซื้อเพิ่นก็ได้นิดเดียว แต่ว่าก็บ่ว่าดอกว่าเพิ่นหาตัวสิได้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ โอ้ บักหอยสิบาดมือข่อยพี่น้องจ้ะ
เพิ่นไปต้มแล้วก็ไปจิ้ม ไปล้าง
เพิ่นขายก็ขายอยู่ดอกพี่น้อง โลละ 50 บาท แต่ว่าเฮามาหาเองมันผัดภูมิใจเนาะ
มันภูมิใจเด้ ได้กินของเจ้าของหาเอง โอ้ย
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ <laughs> เวียกก็บ่ได้เฮ็ด บ่มีการมีงานเฮ็ด บ่มีเงินซื้อ <laughs> หาเก็บหอยเก็บปูกินนำหมู่นี่ล่ะ
เป็นคือบ่เก็บหม่องนี่
มันตัวน้อย
โอ้ย บ่น้อยเด้อนี่
บ่
พุ่น โอ้ย มันคือเรียกได้แต่หน่วยใหญ่พุ้นนะ กูคือได้แต่หน่วยน้อยๆ แท้วะ
เอาน้อยคือกันนั่นล่ะ
โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ โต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  แล้วเบิ่ง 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 แล้วเบิ่งดู
เออ ป้า พี่น้อง เบิ่งมันกองอยู่พี่แล้วเบิ่ง
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ เอ้ย มันอยู่ใต้หญ้าค่ะ มันอยู่ใต้หญ้า
หลายให้ ยังได้เอาที่นี่ จังสิเบิด
มาเด้อ ไผสนใจมาเลย มาตอนนี้ได้กินเด้อค่ะ มามื้อรุ่นบ่ได้กิน เพราะว่าฉันมาได้มื้อเดียว
<laughs>
มื้อรุ่นมาย่านมันบ่มีหอย ฝนตกจังสิมาใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง พอแล้วเนาะ แค่นี้แหละ มันสิเต็มกระต่าแล้ว มันบ่ไหวแล้ว
โทรศัพท์สิเปียก
โทรศัพท์สิเปียกค่ะ ฝนริน ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลื้อออกอีก ลื้อออกอีก สิ้นสุดไง สิ้นสุด
ใส่ กูบ่เห็น
ฮะ
ใส่สิ้นสุดหม่องใด
จบไง ยกกับมุมนี่ไหม มุมทางนี้ โอ้ย บักหอยบาดมือ เห็นไหม
มุมใด
นี่ นี่ กดเลย
กดนี่บ่
เออ สิ้นสุดนั่น บักหอยบาดมือ
ตรงเลยบ่บัด
มันสิบอกเฮาว่าโพสต์ 30 วันไหม มันสิมีขึ้น โพสต์เลยล่ะ พี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้า
มันบอกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ไหม
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันดอก เดี๋ยวมันอันนี้เอง
แชร์ได้สิ
เออ แชร์ออกไปโลด แม่น แชร์ออกไปโลด มันขึ้นคำว่าสิ้นสุดไป ข่อยแฮงบ่เห็นหง มันอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง เปียกมันบางว่ะ บาดมือโคตรเร็วอีหลีว่ะ
นั่นไปแล้ว
เออ นี่มันเน่าบ่ เฮ้ย เฮ็ดจังไดเอาที่นี่ มาหลายให้แท้พี่น้องจ้า
ของมึงก็มีไลฟ์สดของมึงเด้งขึ้นมาของกู
เด้
มันก็เปิดเบิ่งบ่ได้
เดี๋ยวมันหัวก็สิ้นสุดติ หาก่อน ข่อยหาหน่วยใหญ่มันจักหน่อยพี่น้อง มัน ที่เอาไปมีแต่หน่วยน้อยๆ อันนี้เน่า เพีย มันอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง หญ้าหนาหนา หญ้าหนาแฮง เฮาสิอยู่หม่องนี้จบเลยแม่นบ่
จบตัว บ่จบสิไปไส มันพอแล้วเด้ มันเต็มตาแล้ว มึงสิเอาไปไว้อยู่ มึงเต็มโคแล้ว มึงเอาถุงบ่
บ่ <laughs> แล้วก็
กูบ่เต็มอยู่
เต็มมันก็สิเก็บซอยเจ้าละ
เต็มก่อนจังเนี่ย
เออ เคลียร์อีกก่อนพี่น้องจ้ะ
อีดุงมันมา มันหอบหม่องเดียวแม่น
ก็สิแม่นหม่องนี้ละมั้งเนาะ
หม่องจังซี่ละมั้ง
เขามา
บ่ดอก บ่แม่นหม่องนี้ก็สิหม่องน้ำไหล
เขาสิมาพ้อหม่องซี่แหละ เน่า
นี่
มันน้อยๆ บัดนี้
บ่เห็นจักเทื่อละติซุมื้อ เห็นแต่มันเล่นติ๊กต็อก มันแชร์ไปหาเฮา โอ้ย
<laughs>
หาจะเป็นหยังดอกมันดอก
เฮ็ดกับลูกเขาติ๊กต็อกดังตัว ข้อยเคยเข้าไปอยู่ ข้อยบ่กล้าเล่น ข้อยว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ข้อยบ่กล้า
กูเฮ็ดบ่เป็น
ก็เฮ็ดคือกันล่ะกับเฟซนั่นน่ะ เฮ็ดแล้วก็โพสต์ลงแหม
เด้ เคยลงแต่สตอรี่ สตอรี่กูลง ไปจัดดอกไม้อยู่สแตนอยู่ที่ว่าอยู่นั่น
พี่น้อง
กดให้ 40 คน
เด้ ว่าสิหาเรียกเอาตัวสิเม่นๆ จักหน่อย
โอ้ย แม่น่ะมึงเรียกได้เนาะ กูย่านกูบ่ได้หลาย กูหอบย่านเดียว
อิ๊ว ก็บ่เกินเจ้าดอกเจ้ ใหญ่ก็ได้ ส่ำกันนั่นล่ะ มันเรียกบ่ได้ มีหน่อย หาหยังก็บ่ได้หมานนำบ้านนำเมืองเพิ่นดอกพี่น้องข้อยนะ <laughs> นี่ล่ะ มีหมานบักหอยนี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่ไปทางใด
บ่ไปเร็ว
<laughs> มันไปซ่า มันอยู่กับหม่อง เพิ่นไปบ่ได้นะ
หม่อง
แล้วเบิ่ง มันอยู่ใต้อัน ใต้หญ้าแหมพี่น้องจ๋า
สติบ่โทรมาติ
ไม่ มิดไปเลย สงสัยนางเข้าโรงพยาบาลวะ
เข้าโรงพยาบาล ไม่ป้าก็น่าสิโทรมา อีห่านี่ มันเฮ็ดให้กูเฮ็ดจังใดวะ
เบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่ง อัดคลิปอยู่เด้
โอ้ อัดคลิปอยู่
พี่น้องเด้อ เบิ่ง บักหอยแหม ข้อยอ่อนซ้อน มานั่งอยู่หม่องเดียวเด้ค่ะ นี่นั่งอยู่หม่องเดียวพี่น้องจ๋า ละเบิ่ง
มันก็หลายดีเนาะ
เต็มกะคุนี่ก็สิพอเก็บซอยเอื้อยแล้ว มันหลาย
มาหลายแท้บาดนี้ จกเข้าไปในนี่ทั้งหลาย
สิเอาไปผู้ใดกินซอยบัดนี้
ไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินโดนตัว มันมักคือหยังได้ก้อยบักหอยบักห่านั่น
อ่ะ ลูกก็มักคือกัน แต่ว่าเขาก็อยู่ไกลเนาะ
ไปจักมื้อบ่ เฮาสิไปเอายา เฮาบ่ให้เสียหยังดอก
โทรถามซะก่อน โทรถามอีพ่อซะก่อนเด้อ ไปอยู่
เสียวเสียวเพิ่นแบ่งให้อีหน่อยกิน เพราะว่า
โทรถาม
อีหน่อยเป็นเยี่ยวขัด
บ่
ไปหาหมออยู่
เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มบางอาทิตย์ก่อนนั่นล่ะ เพราะว่าแม่นอ้ายสิได้มา บักอันนั้นมันบ่ไปไถนาให้ บักซักน่ะ ไอ้อ้นลาวสิมาหว่านแม่นบ่ ก็เลยว่าสิให้ลาวเอามานำ บัดนี้มันบ่ทันได้ไปไถให้อยู่นะ
เดี๋ยวมันแห้งงวดนี่จังหวาน
พี่น้องหมู่เจ้าเบื่อไป ข่อยสิพอแล้วเด้บาดนี้ ข่อยเมื่อยมือ เทิงกล้องข่อยเปียก ฝนตกถืก เอา นี่ละ ได้ใกล้เต็มคุแล้วจ้ะพี่น้อง จักสิเอาเมือไหวบ่บุ เบิ่ง ได้เบิ่ง เบิ่งดู หน่วยใหญ่ๆ แบบนี้ นี่จ้ะ นี่ ลงมาหาอยู่ท่งพี่น้องแล้วเบิ่ง ให้เบิ่ง พุ้นสุดลูกหูลูกตา มันนี้หมู่ข่อยสิเอาขึ้นเมือไหวบ่พุ้น
จักแล้ว ข่อยบ่ทันได้เต็ม
พุ้น ตา บ้านหมู่ข่อยอยู่ทางพุ้น พุ้นน่ะ โอ้ย
ข่อยได้เต็มตาแล้ว
เอา แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ยายปุ่นก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันสิยาว พี่น้องสิเบื่อก่อนเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ